บล็อก ฮีโร่บาย บล็อก นี่ดาบ เป็นไงเฟี้ยวเงาะอ้อเป็นดาบนะ ฮีโร่บาย แต่แขนใหญ่เลย ไปเลยให้ระวัง เอ้า เดี๋ยวคัด โอเคเรามาต่อกันเลย หนึ่ง สอง สาม ถึงไหมเนี่ย โอ้โห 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 ขนาดนี้นะ นี่มัน Wither นี่หว่า เชื่อแต่เลือดแต่โลเวอร์มันไม่มีนะ เชื่อเนี่ยดูที่โอ้โห Wither อึดว่ะโอ้โหดู มันอยู่ไหนวะโอ้โหไวโอ้โห เออ โอ้โห เดี๋ยวขึ้นต้นเอา วิ่งก่อน วิ่งโอ้ยเจ็ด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 โอ้โหโอ้โห หิวหิวหิว ที่หมายแล้วลืมเสกอาหาร โอ้โห เสกของเตเสือกลืมเสกอาหาร ชิบหายแล้วซัก ฆ่าสัตว์แถวนี้ได้ โอ้ ได้ไหมไม่ได้โอ้โหไม่ได้เนื้อไม่ drop เนื้อ ทำไมไม่ drop เนื้อวะ ช่างมันเถอะ
วาเลนเซียนี่ต้องระวังเลยครับเพราะว่าตัวเขาโดนใบเหลืองตั้งแต่นาที 13
ฟาดไปทีนึง เฮ้ยมันเป็น Wither มันเป็นเสียงของไอ้เนี่ย
ก็พยายามที่
silverfish อ่ะ
ใบเหลืองอยู่ที่สนาม
ตายยังตายยัง โอ้โห โอ้โห
ที่ก่อนหน้าเนี่ย
โหดชิบหายพูดเลย
ครับเชียร์เขาว่า
อ่ะโอ้โหอึดมาก
เพิ่งจะผ่านครึ่งชั่วโมงเศษมาเท่านั้นนะครับ
นะ นี่
หลังจากนี้นี่การ
แต่ก็โหดอยู่นะ เป็นไง
ฟรีคิกของสโต๊ก
แต่เราใส่ชุดฮีโร่บายสู้เหมือนกันนะ ซึ่ง mod นี้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ที แหม มึงได้เป็นแทบตายแหมไม่งโดนตีไม่ ไม่ก็ตายแต่มันคือ Wither นะจริงๆเราดูซากที่เราต่อสู้กับมัน ต่อสู้เพียงแป๊บเดียวนะเอาชิบหายติดเหรออ๋อลืมไปงูโดนสูงฉันเดี๋ยวเราจะดูการต่อสู้ของ เรากันอีกครั้งหนึ่งนะ
เป็นลูกเตะมุมของสโต๊กครับจังหวะ
โอเค
จากของ
เอ็งดูดยากัญชา
แห้งแล้วนะครับ ต้องลงมาช่วยเกมแล้วนะครับ
เดี๋ยวขอตัดคลิปไปก่อน
การที่แล้วแมนเชสเตอร์
โอเคเฮ้ย
ชนะสโต๊กแต่โอลด์แทรฟฟอร์ดถึง3-0 ครับ
เฮ้ย โอ้โหน่ากลัว
คือเจอกันมา8 ครั้งในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูชนะทั้ง8ครั้งเลย
วัวฮีโร่บาย น่ากลัวชิบหาย วัวกลายพันธุ์ เป็นฮีโร่บายโทษทีเมื่อกี้เห็นภาพมันย้อนๆ
โมราต้ารับจาก
ยับยับ ก็เลยคุ้นๆ
บรูโน่ให้มาป็อกบา ยาวต่อไปที่แรชฟอร์ด
เห็นวัววิ่งมาเนี่ยเป็นวัวฮีโร่บายนั่นเองไม่ต้องไปตกใจปุ๊บ
ขยับแล้ว ไม่รู้กันกับลินครับ
อุ้ยเชี่ยเอาแล้วเอาแล้วมึง
ว่าแรชฟอร์ดให้แล้วนะครับก็เลยหยุด
เอาแล้วมึงอุ้ยเอาแล้วมึงเฮ้ยเอาแล้วมึงเฮ้ยเอาแล้วมึง เฮ้ยบินบินบินเออเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บิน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  นั่นแหละบินบินบิน มันบินได้นะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาสักหน่อย
นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ 0-0นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสโต๊กซิตี้
เอาบินเอาบิน โหมันอยู่ โหแน่จริงมาอย่างนี้ดิ
บลิ
โหแป๊บเดียวอาหารกูก็จะหมดแล้วเนี่ย
ให้ลูกต่อครับแต่ยูไนเต็ดได้ทุ่ม
โหวิ่งก่อนวิ่งก่อน ให้มันอยู่บนบกก่อนนี่เนี่ยแหละเนี่ยแหละ เนี่ยแหละกูอยู่บนหัวมึงละอยู่บนหัวมึงละ โอ้ตายแล้วไวมาก เรามาต่อตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เตรียม จริง แรงจริง ตัวต่อไป
มาไป
โอ้ แล้วมึง อ๋อตายยังตายยังเอาดิเอาดิ เฮ้ยซิวฟัก